สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี จะขอชี้แจงให้พี่น้องหลายท่านเลยที่ขอให้ทางสวน ชี้แจงเกี่ยวกับการสั่งจองเมล็ดผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ตามพี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับ ผักหวานป่านั้นสามารถปลูกได้นะครับ อาจจะเป็นข้างรั้วบ้านนะฮะก็ได้นะครับ ตามภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับ เราใช้ หลังคานะฮะเป็นร่มเงาคือเป็นพืชพี่เลี้ยงนะแทนพืชพี่เลี้ยงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ นะครับ เราได้นำเมล็ดผักหวานป่าที่ผ่านการ นะฮะ คัดเลือกนะฮะนะฮะเราจะต้องเลือกก่อน ด้วยประสบการณ์นะฮะนำมา ผ่านกระบวนการเอาเปลือกออกเอาวุ้นออกนะครับ แล้วก็ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อรานะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำ ไปนะผึ่งนำไปผึ่งในที่ร่มนะฮะ โดยการ ใช้พัดลมเป่า นะครับ เมื่อเป่าแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะส่งไปตามลำดับ คิวจองนะครับ ที่พี่น้อง สั่งจองไว้นะครับ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนั้นก็มีพี่น้องหลายท่านเลยที่นำไปปลูกนะฮะแล้วก็ ประสบความสำเร็จ นะฮะแล้วก็ย้อน นะฮะกลับมาสั่งต่อกัน
ครับสวัสดีครับ วันนี้
เมล็ดผักหวานป่าเราปลูกได้สองวิธีเนี่ยครับวิธีนี้คือวิธีการปลูกโดย
สวนผักหวานป่าผอ. ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ จะมาแนะนำวิธี
เพาะเป็นต้นกล้าก่อนนะครับ
เพาะ เมล็ดผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ให้เป็น ต้นกล้าหรือเราเรียกว่า เบี้ยผักหวานป่านะครับเมล็ดที่เรา ขัดเรียบร้อยแล้วทำความเอาเปลือกออกเอาวุ้นออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็มาเอาเม็ด กดลงไปนะครับขวางๆแบบนี้นะครับกดลงไป นะครับ นะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ
พี่น้องจะใส่หลุมถุงละหนึ่งเมล็ดหรือสองเมล็ด ก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เรา ไม่ต้อง เพาะเป็นต้นกล้าก็ได้
จะมาสอนวิธี
เราสามารถนำเมล็ดที่ผ่านกระบวนการเอาเปลือกออกเอาวุ้นออก
การปลูก นะครับ ผักหวานป่า โดยไม่ต้องใช้ต้นกล้าหรือ
นะแล้วทำแห้งแล้วนั่นไปปลูก
ไม่ต้องใช้เบี้ย เราใช้เมล็ดเลยนะครับ
นะฮะไปปลูกลงดินได้เลย
ผึ่งแห้งเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ
เราจะนำมาปลูกเลยโดยไม่ต้องเพาะนะครับเป็นต้นกล้าหรือเบี้ยนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะนี่คือขบวนการปลูกอ่าผักหวานป่าโดยไม่ต้องใช้เบี้ยหรือเมล็ด อ่าประมาณสักสองสัปดาห์เขาก็จะแตกเป็นกลีบยาวแล้วก็ รากก็จะเริ่มงอกลงดินนะครับ ประมาณสองเดือน อ่ายอดก็จะแตกขึ้นมา
สรุปง่ายๆก็คือในการนำเมล็ดแห้งนะฮะที่ผ่านกระบวนการเอาเปลือกออกเอาวุ้นออก แพร่แช่น้ำยาฆ่าเชื้อราเป็นที่เรียบร้อยนั้นเราสามารถนำไป ปลูกได้สองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือ เราเพาะเป็นต้นกล้าก่อนนะครับแล้วถึงนำไปปลูกในภายหลัง วิธีที่สองก็คือเรานำเมล็ดที่แห้งแล้วนะฮะตากแห้งแล้วไปฝังดินนะฮะตามวิธีการที่ผมสอนเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องนำไปเป็นต้นกล้า ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีความประสงค์นะฮะ มีพี่น้องหลายท่านเลยที่นำไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการจองข้ามปีนะครับ เนื่องจากว่านำไปปลูกแล้วประสบความสำเร็จอัตราการรอด เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ติดต่อขอจอง ข้ามปีเนื่องจากว่ากลัวไม่ได้ พันธุ์แท้นะครับกลัวไม่ได้พันธุ์ดั้งเดิม นะฮะเป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ จากสวนผักหวานป่า ผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี พี่น้องหลายท่านก็นำไปปลูกเมื่อปีที่ผ่านมานั้น ระยะแรกก็สั่งไม่มากนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย เมล็ด แต่เมื่อนำไปปลูกและประสบความสำเร็จพี่น้องก็ ขอจองเพิ่มปริมาณขึ้น เรื่อยๆนะฮะหลายท่านจะเพิ่มปริมาณขึ้นหลายท่าน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ยังไม่ได้จองก็รีบนะครับเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ ก็ย้ำพี่น้องว่าผักหวานป่านั้นจะออกเมล็ดประมาณเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายนของแต่ละปีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จองล่วงหน้าก็ได้เปรียบเนื่องจากว่าเราจะต่อคิวไว้ให้นะครับแล้วจะได้เมล็ดผักหวานป่าที่ อยู่ในระยะแรกๆนะฮะระยะแรกๆเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับของในแต่ละปี ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเราก็จะได้นำสิ่งที่ดีๆสาระเกี่ยวกับการปลูกผักหวานป่าทุกเรื่องทุกราว มาให้พี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ สวัสดีครับ